ขณะนี้ช่องเจ็ดสีพาท่านพบกับรายการถ่ายทอดสด ในรายการศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ซึ่งวันนี้ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัทเพชรยินดีโปรโมชั่นจำกัด ซึ่งการถ่ายทอดวันนี้ก็จะมีขึ้นที่อิลิสปาคอมเพล็กซ์นะครับถนนพระรามเก้านี้นะครับ ก็เป็นรายการมวยที่น่าดูรายการเป็นการอุ่นเครื่องของฉัตรชัยอิริตยิมกับแจ็ค อาเซียย่านะครับตอนนี้พบกับคุณเฉลิมคุณสมิงขาวบนเวทีเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัท เอส เอส Professional แปดแปด จำกัด บริษัทในเสือในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เพชรยินดีโปรโมชั่น วันนี้ก็นำท่านผู้ชมมาที่อิลิกสปานะครับซุปเปอร์คัพ เป็นการชกมวยในศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับ วันนี้ก็มีทั้งฉัตรชัยและก็แซมสันนะครับ ซึ่งจะกลับมาชกมวยสากลให้แฟนๆได้ดูว่า วันนี้แซมสันนะครับจะชกได้ประทับใจแค่ไหน แล้วก็วันนี้แซมสันหรือว่าแสนเมืองน้อยนะครับ น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เป็นฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นรองแชมป์ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทอันดับสองชาวฟิลิปปินส์เอ็ดวินคาซาโน่นะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เท่ากัน แล้วก็เพื่อเป็นเกียรติของมวยคู่นี้นะครับ ขอเชิญอุปนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย โดยท่านพลตรีเมธีธรรมรังสีนะครับ ขึ้นมอบอะไรให้กับนักมวยทั้งคู่เลยครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ขอ เชิญคุณบุญเลี้ยงนะครับ คุณบุญเลี้ยงก่อนนะครับ ซึ่งจะมอบทองคำให้กับ ทางแซมสันหรือว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับการชกของแซมสันในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านพันตรีเฟื่องเฉลยจารุวัฒน์นะครับ ผู้แทนของอิลิกสปานะครับ ผู้แทนของอิลิกสปานะครับ ขึ้นมอบสร้อยคอทองคำให้กับทางแซมสันอีกคนด้วยนะครับ นี่นะครับ พอหมดคู่นี้แล้วนะครับ จะได้ชมการชกระหว่างฉัตรชัยนะครับ ฉัตรชัยตอนนี้ก็อยู่รองอันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขอเชิญชมได้เลยครับ
สำหรับคู่แรกนะครับจะเป็นการชกกันระหว่าง แสนเมืองและลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ หนักร้อยสิบหกปอนด์กับเอ็ดวินคาชาโนรองแชมป์รุ่นจูเนียร์อันดับสองของฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็คุณหมิงขาวมาเรียบร้อยนะครับพบคุณหมิงขาวเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็วันนี้เป็นการชกกันที่ อิลิกสปานะครับ บริษัท เอส เอส โปรโมชั่นแปดแปดจำกัดแล้วก็บริษัทยินดีโปรโมชั่นนะครับ ก็จัดรายการมวยนัดพิเศษในวันนี้นะครับ ก็ผู้ที่สนับสนุนวันนี้ก็มีมากมายนะครับอย่างบริษัทโอสถสภาเทคนิยูเจ้าของ เอ็ม ร้อย แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสนับสนุนมวยแชมป์โลกมาตลอดนะครับ ตัวนี้ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ฝ่ายแดงคือแซมสันหรือว่าแสนเมืองน้อยนะครับเราก็เคยดูกันว่าแซมสันในชกในแบบมวยไทยมาแล้วนะครับ วันนี้เบนเข็มมาชกแบบสากล คู่ชกก็คือเอ็ดวินคาซาโน่นะครับรองแชมป์ ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทอันดับสองชาวฟิลิปปินส์นะครับน้ำหนักตัวเท่ากันคือหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ วันนี้แดดยังร้อน เรียกว่าแดดยังร้อนจ้าอยู่นะครับที่ลิกสปาวันนี้เพราะว่า ช่วงเวลาประมาณใกล้ๆห้าโมงแต่ว่าบรรดาแฟนๆนี่มาชมกันแน่นแล้วนะครับภายในลิกสปาวันนี้เพราะว่าจะมาเป็นกำลังใจให้กับทางแซมสันหรือว่าแสนเมืองน้อย แล้ววันนี้มีทั้งทางฉัตรชัยนะครับ ก็จะขึ้นชิงจากยูริในโอกาสต่อไปนะครับเราก็ติดตามดูกันต่อไป วันนี้แซมสันจะชกกับรอง แชมป์อันดับสองชาวฟิลิปปินส์นะครับ ชื่อว่าคาซาโน่นะครับ แซมสันในสวมเกงสีขาวนะครับที่เกงปักว่ามีต้าแล้วก็การบินไทย แซมสันนี่เป็นมวยซ้ายนะครับ แซมสันสวมเกงสีขาวเป็นฝ่ายขยับเข้าไปอีก คาซาโน่ก็ซ้ายมันโดนซ้ายของแซมสันไปหมัดหนึ่ง แซมสันขยับบุกเข้าไปอีก แซมสันติดไปเรื่อยนะครับ เรามาดูว่าแซมสันนี่มีสิ่งไหนที่จะแก้ไขนะครับเพราะว่าทางผู้จัดการคือโปรโมเตอร์วิรัตวชิระรัตนวงศ์ ก็เบนเข็มให้แซมสันนี่มาชกแบบสากล เพราะมวยสากลนี่ชกแรกๆก็เนื้อตัวนี่นักจะแข็งนะครับเรียกว่า basic การชกนี่อาจจะเก้งก้างไปนิดเรามาดูว่าแซมสันนี่ จะไปได้แค่ไหนนะครับแล้วก็จะชกประทับใจแฟนๆมวยแค่ไหน ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ เพราะแซมสันนี่ปกติชกมวยไทยก็ระดับเงินล้านอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าประเภทปอดใหญ่กำลังดีนะครับหัวใจนี่เกินพันเปอร์เซ็นต์ วันนี้แฟนๆมวยมาชมกันเริ่มทยอยเข้ามากันแน่นเป็นลำดับแล้วนะครับ คู่นี้ก็ชกกัน สิบยกนะครับ คาซาโนพยายามต่อยโต้เหมือนกัน แซมสันในปกตินี่เป็นมวยหมัด อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าย้ำได้เรื่อยนะครับย้ำได้เรื่อย สนามมวยลุมพินีนะครับ แซมสันขยับบุกเข้าไปอีก แซมสันบุกเข้าไปเรื่อยนะครับ พยายามช่วงแล้วช่วงซ้ายก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่ แซมสันนี่ก็เคยแบบว่าเบนเข็มมาชกสากลอยู่ ดูมันจะสองไฟนะครับแล้วก็หมดยกแค่ไหนนะครับ เพราะว่า พูดว่าแซมสันนี่ชกมวยไทยได้รับความนิยมจากบรรดาแฟนๆนี่มากมายล้นหลามเลยทางเสนาก็จัดทีไรหรือว่าคุณวิรัตเนี่ยก็เก็บเป็นล้านทุกทีนะครับ วันนี้มาชกกับรองแชมป์ อันดับสองชาวฟิลิปปินส์นะครับ คาซาโน สวมเกงสีเหลืองนะครับแซมสันสวมกางเกงสีขาว แม่แฟนๆนี่มา ชมกันเยอะพอสมควรนะครับทยอยกันเข้ามาเรื่อยที่ลิกสปาซุปเปอร์คัพ ริมถนนพระรามเก้าเลยนะครับ อากาศเย็นสบายตอนนี้แซมสันเดินจ้วงเข้าไปอีก ชกสากลแรกๆนี่จะต้องคือ basic นี่อาจจะดูแล้ว เรียกว่าไม่ทะมัดทะแมงเท่าไหร่แต่ว่าแซมสันนี่ ประเภทมวยหมัดแล้วเหมือนกัน พยายามเดินช่วงช่วงซ้ายไปหมัดนึง คาซาโนพยายามหมุนออกไปอีก แซมสันเดินทะเลาะไปเรื่อยนะครับ มวยบุก หรือว่าต่อยแรกนี่จะต้องก้าวเข้าต่อยนะครับถึงจะถึงคู่ชก คาซาโนรอจังหวะสองอยู่ไม่ยอมแลกนะครับคงรู้กิตติศัพท์ของแซมสันเหมือนกันแซมสันหุกขวาตัดลำตัวอีก พยายามเล่นงานช่วงหนาๆของคาซาโนไว้ก่อน มาแรงเชียร์เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าแซมสันนี่ประเภททะเลาะไม่เลิกแล้วเหมือนกัน คาซาโนก็ทนนะครับ พยายามหันมาแลกกับแซมสัน แซมสันล้วงลำตัวอีก พยายามตัดไว้เรื่อยนะครับอ้าวคาซาโนโดนจุกแล้วนะครับ ยกที่สองเท่านั้นนะครับ คาซาโนโดนลำตัวเข้าไปโอ้ยร้องโอยโอยเลยนะครับไม่ไหวแล้วนะครับกรรมการอุดมดีกระจ่างนับจนครบสิบ ยังไม่ลุกนะครับหรือว่าโดนลำตัวเข้าไปโอดโอยไปเลยนะครับแซมสันนี่หันมา ช่วงลำตัวอย่างเดียวจนกระทั่งรองแชมป์ชาวฟิลิปปินส์นี่อยู่ไม่ได้นะครับแค่ยกเอาคาซาโนรองแชมป์อันดับสองชาวฟิลิปปินส์หล่นนะครับ มาดูว่าแซมสันนี่เรียกว่าช่วงลูกไหนนะครับตัดลำตัวเข้าไปอีก ดูชัดชัดชัดช้าช้าจ่าจ่าอีกครั้งนะครับ ว่าหมัดไหนของแซมสัน นักมวยฟิลิปปินส์นี่ไม่รู้กิตติศัพท์ของแซมสันก็เลยกล้าแลก คิดว่าแซมสันนี่หมัดไม่หนัก แต่ว่าชกมวยไทยนี่โดนหมัดโดนเท้าโดนเข่ามาเยอะ เรื่องมวยสากลนี่โดนหมัดอย่างนี้ธรรมดานะครับ ตอนนี้ตัดลำตัวไปสามสี่หมัด จุกแล้วนะครับวิ่งแจ้นไปเลยนะครับคาซาโนไปเลย